ภาวะไตวายเฉียบพลัน รู้ไว้ระวังได้ค่ะ ภาวะไตวายเฉียบพลัน เป็นภาวะที่เกิดจากการทำงานของไตที่ผิดปกติ ซึ่งหากไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที อาจจะเกิดอันตรายและผลแทรกซ้อนได้ค่ะ ภาวะไตวายเฉียบพลัน คือภาวะที่มีการสูญเสียการทำงานของไต ในช่วงเวลาเป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน เป็นผลให้เกิดการคั่งของของเสีย และการควบคุมสมดุลกรดด่าง รวมทั้งปริมาณน้ำและเกลือแร่ในร่างกายที่ผิดปกติ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อันตรายถึงชีวิตค่ะ การใช้คำว่าเฉียบพลัน นอกจากบ่งชี้ถึงช่วงเวลาระยะสั้นที่เกิดขึ้นแล้ว ยังบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่ไตจะกลับสู่ภาวะปกติได้ค่ะ สาเหตุของภาวะไตวายเฉียบพลัน มีได้หลายสาเหตุดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความผิดปกติของการไหลเวียนโลหิต เช่น ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตต่ำจนเกิดภาวะช็อก ซึ่งสาเหตุอาจเกิดจากการติดเชื้อ เสียเลือดจำนวนมาก หรือขาดน้ำอย่างรุนแรงจากท้องเสีย ผู้ป่วยไข้เลือดออกในภาวะช็อก หรือภาวะหัวใจวาย สอง การได้รับยาหรือสารพิษต่อไต ยาที่พบบ่อยได้แก่ ยาปฏิชีวนะ ยาแก้ปวดชนิด เอ็นเซส ยาชุดต่างๆที่ไม่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งยาเหล่านี้มีผลต่อการทำงานของไต โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีภาวะไตเสื่อมอยู่เดิม อาจทำให้มีภาวะไตวายเฉียบพลันซ้ำซ้อนได้ สาม ภาวะไตอักเสบ ซึ่งอาจเกิดขึ้นที่ไตเอง หรือบริเวณอื่นของร่างกายได้ค่ะ สี่ การอุดตันของทางเดินปัสสาวะ เช่น นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ ต่อมลูกหมากโต ส่วนอาการของภาวะไตวายเฉียบพลัน ส่วนใหญ่จะรู้สึกกระหายน้ำ ปัสสาวะน้อยกว่า สี่ร้อย ซีซีต่อวัน น้อยกว่าคนปกติถึง สาม เท่า อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน จากการที่มีของเสียสะสมในร่างกาย หายใจลำบาก แขนขาบวม หอบ เหนื่อยจากการคั่งของสารน้ำในร่างกาย หากภาวะไตวายเฉียบพลันนั้นมีสาเหตุมาจากภาวะขาดน้ำ อาจมีอาการแสดงของภาวะขาดน้ำ เช่น เหนื่อยง่ายหรืออ่อนเพลียกว่าปกติมาก โรคไตในระยะเริ่มต้น อาจไม่มีอาการแสดง แต่ไม่ควรมองข้าม หากมีความเสี่ยงหรือพฤติกรรมที่เคยชินที่อาจส่งผลต่อการทำงานของไตค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพัน ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า